ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับก็มีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับที่ได้รับชมคลิปในช่องผมนะครับได้คอมเมนต์มาสอบถามผมนะครับว่าถ้าจะกำจัดหญ้าเนเปียนะครับจะมีวิธีกำจัดอย่างไรนะครับสำหรับวิธีกำจัดหญ้าเนเปียนะครับที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดสำหรับผมนะครับก็คือการใช้รถไถดันทิ้งนะครับ โดยก่อนที่จะให้รถไถมาดันทิ้งนะครับถ้าอยากจะให้รถไถเขาทำงานง่ายๆนะครับให้ท่านผู้ชมตัดลำหญ้าเนเปียออกก่อนนะครับอย่างแปลงหญ้าเนเปียของผมแปลงที่กำลังดันทิ้งอยู่นี้นะครับต้นมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่อีกอย่างผมไม่มีเวลามาตัดลำมันออกนะครับก็เลยให้รถไถเขาดันทิ้งเลยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราจะจ้างรถไถมาดันหญ้าเนเปียทิ้งนะครับผมแนะนำว่าให้หารถไถคันใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่ารถไถคันใหญ่ๆแรงมันจะเยอะกว่ารถไถคันเล็กๆนะครับเวลาดันก็ให้เขาดันไปกองทิ้งไว้มุมใดมุมหนึ่งนะครับหมักไว้ให้มันเป็นปุ๋ยนะครับท่านผู้ชมอย่างของผมแปลงนี้นะครับผมไถหญ้าเนเปียทิ้งเพื่อที่จะปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับผมก็เลยให้เขาดันหญ้าเนเปียนะครับไปกองทิ้งเป็นลักษณะยาวๆนะครับคือทำเป็นคันนานะครับยาวๆเพื่อที่จะทำเป็นคันคูนะครับเพื่อล็อกน้ำไว้นะครับเวลาเรารดหญ้าแพงโกล่านะครับไม่ให้น้ำมันไหลออกจากแปลงนะครับ สำหรับผมนะครับหญ้าเนเปียที่ผมดันไปทิ้งไว้นะครับถ้ามันไม่ตายนะครับท่านผู้ชมมันงอกขึ้นมาใหม่ผมก็จะเก็บไว้นะครับไว้ บดทำเป็นอาหารเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงกุ้งก้ามกรามในสระต่อไปนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่กำลังมองหาวิธีนะครับที่จะกำจัดหญ้าเนเปียทิ้งเพื่อที่จะปลูกอย่างอื่นต่อในแปลงของท่านนะครับครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ